สวัสดีครับมาไงเราพบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ วันนี้ก็พามากินข้าวยามเย็นนะครับ ก็เย็นสิครับ วันนี้เพิ่งจะกินข้าวเช้านะครับ วันนี้วันหยุดนอนทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็ไปโรงพยาบาลมาด้วยนะครับ กลับมาก็นอนยาวเลยนะครับ แล้วก็ตื่นมาช่วงประมาณห้าโมงนะครับ ได้ไปซื้อกับข้าวนะครับ อันนี้จะเป็นปลานิลราดพริกนะครับ น่าจะใช่แหละ แล้วก็ก็ก็มาแกงมะเขือเพิ่มเติมนะครับ มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากินข้าวกันดีกว่านะครับ กลั้นกลั้นเราจะเฉียบปออินกันนะ อาลอาลมิงลาวาติงจีโนลาติมิซาจาไหมเนาะ อันนี้ข้าวไม่เยอะนะครับอ๋อก็แอบมีผักมาด้วยนะครับ นิดนึงแกงมะเขือยัดไส้หมูนะครับ ไม่ได้กินนานแล้วนะครับอืมอืมไม่ได้กินนานแล้วนะครับ อร่อยเฉยเลยนะครับอืมวันนี้พี่ๆน้องๆได้กับข้าวอะไรกินครับ ตอบคอมเมนต์มาได้นะครับอืมอร่อยครับ อร่อย นี่นะครับ เป็นปลาราดพริกนะครับ เป็นปลานิลนะครับอืมรสชาติดีนะครับคิดถึงฝีมือแม่ตอนเด็กเลยนะครับ ที่ทำปลาราดพริกให้กินนะครับอืมอื ครับจะเล่าเรื่องวัยเด็กให้ฟังนะครับ <laughs> ก็ว่า มีคนอาจจะมีคนถามนะครับว่าทำไมพูดไทยชัดจังนะครับ ก็เป็น ยังไงดีอ่ะก็ปะเกิดที่นี่นะครับ เกิดที่เมืองไทยแล้วก็ เกิดในกรุงเทพนี่แหละครับ แล้วก็ไปเติบโตแถวๆสุพรรณบุรีนะครับ พ่อแม่ก็อยู่นั่นมานานเลยนะครับ ก็โตมาเป็นหนุ่มแล้วก็ มาทำงานได้ก็เข้ามาในกรุงเทพตอนช่วงประมาณอายุ สิบหก สิบเจ็ด เข้ามาในกรุงเทพอีกครั้งนะครับแล้วก็มาทำงานแล้วก็อยู่ยาวเลยนะครับ ถ้าถามว่าเคยกลับบ้านไหมเคยกลับครับแต่ก็ นานๆทีนะครับกลับไปก็ไม่ได้อยู่นานนะครับ แป๊บเดียวก็มาประมาณเต็มที่ก็หนึ่งเดือนสองเดือนนะครับถ้ามาอีกนะครับ อืม กับชอบคนสุพรรณนะครับ ใจดีนะครับ ตอนเด็กแล้วไปไหนก็ เขายังไงอะ เหมือน ถ้าเขามีไร่เป็นทำสวนทำอะไรก็ตามนะครับ เขาก็จะเอาแบ่งให้กินนะครับ ชอบสมัยก่อนมากเลย ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้นะครับ อะไรอะไรก็ซื้อนะครับสมัยก่อนนี้มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะครับ อืม สะเดาไม่ค่อยขมนะครับออกมันๆ อืม ไม่รู้ว่า <coughs> อร่อยหรือหิวนะครับ ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้กินมื้อเช้าดีกว่านะครับ จะได้ประหยัดนะครับ มะเขือลูกสุดท้ายนะครับ อืม เนื้อมะเขือข้างในนุ่มมากนะครับ อร่อยครับมื้อนี้อร่อย เอาละครับก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับปลาราดพริกอ่าปลานิลราดพริกกับ แกงมะเขือยัดไส้หมูนะครับ มื้อนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะครับอันนี้เก็บเอาไว้กินตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้างาน เช้าเลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ